1 นาทีรีวิว KZ AS24 หูฟังเสียงเทพ 24 driver ภายในหูฟังจะประกอบไปด้วย driver BA 12 driver ต่อข้าง โดยภายในจะประกอบไปด้วย driver BA ทั้งหมด 4 ชุดพิเศษ ที่ทาง KZ ได้ทำการปรับจูนให้มีความเข้ากันในแต่ละย่าน โดยตู้หูฟังจะมีทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นที่ปรับแต่งจูนเสียงได้ รุ่นที่ปรับแต่งจูนเสียงได้สามารถปรับได้สูงสุดถึง 16 แบบ ตัว body ของหูฟังขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี 3 มิติขั้วหูฟังจะเป็นแบบ 2 pin 0.75 มิลลิเมตร สามารถอัปเกรดสายได้ มาพร้อมกับสายสัญญาณเนื้อทองแดงแบบ OFC และแจ็คมาตรฐานขนาด 3.5 มิลลิเมตร แล้วจะมีให้เราเลือกซื้อทั้งแบบมีไมค์และแบบธรรมดา ในส่วนของแนวเสียงแบบมีมวลลงได้ลึกคืนตัวไว แหลมชัดเจนเก็บรายละเอียดได้ดี เสียงร้องใสโปร่งถอยเล็กน้อย เวทีเสียงลึกกว้างมิติชัดเจน หากสนใจสามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ บาย